สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดี วันนี้มาดูของเล่นใหม่ของคุณประภัยนะครับ นี่ปลูกเห็ดไว้ข้างห้อง หรือข้างหอพักของเรานะครับ เห็ดอะไรคุณประภัย
นางฟ้า
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
10 ก้อน180
ถูกมากเลยนะ
ถ้าสนใจสั่งได้นะคะ
เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะ ที่ใต้ล่างคลิปนี้ อันนี้ ญาติคุณประภัยทำเอง
ใช่ สั่งได้นะคะที่เบอร์ 0828544566
อันนี้คือญาติกันนะครับทำจากจังหวัดกาฬสินธุ์สั่งแล้วก็ส่งมาให้ที่จังหวัดระยองนะครับ ก็ง่ายๆจะปลูกไว้ทานเองอยู่ข้างห้องเนี่ยหลังห้องซึ่งตรงนี้มันก็ค่อนข้างร่มเกือบทั้งวัน จะมีแดดส่องตอนบ่ายนิดนึงเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาหาผ้ามาคลุมเนาะ
ใช่ สั่งได้นะคะ10
ก็
ก้อน
เพื่อจะได้เอาไว้ทานประหยัดประหยัดไม่ต้องเสีย
180
เงินซื้อเห็ดทาน ได้มาระดับแรกต้องทำอะไรคุณอภัยเปิดหัวมาเหรอ
เปิ
อ่ะเปิดจุกให้เพื่อนๆดูหน่อย
ดฝา ฝาตรงนี้นะคะ เปิดแค่ตรงนี้นะ จุดตรงนี้อย่างเดียวห้ามเอาอันนี้ออกนะคะ บางคนเอาออกหมดเลยเอาออกหมดเลยคือไม่ออกนะ แล้วเวลาเรารดน้ำเนี่ย
ก็คือ
เราอย่ารดโดนรูของเห็ดนะคะ เดี๋ยวเขาจะเน่าให้รดแบบผ่านๆเนี่ย แล้วก็รดตรงก้อนเขา เราจะรดให้ดูนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปหาสแลนดำๆมาคุม ทำร่มให้เขาหน่อย ภัย อย่าเอาไอ้นั้นอะ น้ำยาถูพื้นที่เธอทำเองอย่าเอามาใกล้เพราะว่ามันสารเคมีเพิ่มไม่ออก
มันไม่ มันไม่ออก
ฮะ
อากาศหนาว
ก็ลองดู พื้นที่จำกัดครับอยู่ หอพัก ยังทำงานประจำอยู่ถ้าอยู่บ้านนอกเนี่ยสบายเลยอันนี้ชั้นวางนี่ก็
เรารองเท้า
ประยุกต์เอาจากชั้นวางรองเท้าที่ไม่ได้ใช้นะครับ เคยทำคลิปไปแล้วอันนี้เป็นชั้นวางรองเท้าเก่าที่ผมได้ DIY ซ่อมแซมมันไป
อุ๊ยมันหนักมันเอ็นเราต้องเข้าข้างใน
ก็
<laughs> ไม่ได้เอ็น
ให้ชนเลยมันมีชนข้างหลัง
เอ็นหน้าเอ็นหน้า
จริงๆแล้วคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่มาแชร์ให้ดูว่าจริงๆแล้วเราอยู่หอพักเนาะเช่าห้องพัก จริงๆมันก็มีพื้นที่ว่างเราสามารถปลูกผัก ปลูกเห็ดหรือแบบ ทำอะไรนะปลูกต้นไม้เล็กๆน้อยๆพืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆที่เราต้องใช้ประจำไว้ทานเองได้เพื่อประหยัดเงินนะครับแล้วก็เป็นพืชผักที่มันปลอดภัยเนาะปลอดสารเคมีด้วย
หนูเคยปลูกนะ แต่ว่าหนูเอาไว้ในห้องน้ำออกดอกด้วย
ซึ่งมันก็ห้องน้ำมันแคบเนาะเอาไว้มันก็ไม่ค่อยโอเค
มันแคบ
นี่ดูเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเขาจะออกดอกดีหรือเปล่า สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วหลังจากที่เขา ไม่ออกแล้วล่ะเก็บผลผลิตหมดแล้วนะครับ ก้อนเชื้อเห็ดนี้ก็ไปทำปุ๋ยอย่างดีเลยอะ เอาไปใส่ต้นไม้ไปทำปุ๋ยได้เลยครับ เรียงเสร็จก็รดน้ำนะครับ ให้มันชื้นๆเข้าไว้
สำหรับเห็ดนางฟ้านะคะที่หนูปลูกนะคะ ตอนนี้ออกดอกแล้วค่ะ อันนี้เราจะปลูกเป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ ตอนนี้ก็คือเดือนกุมภาค่ะ ปลูกข้างหลังห้อง เทคนิคการปลูกก็ง่ายๆนะคะ ก็มีชั้นวางแค่นี้ เดี๋ยวเราก็รดน้ำเช้าเย็นแค่นั้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ ปลูกหน้าแล้งนะคะ ก็ได้กินค่ะ เห็ดนางฟ้านะคะ ปลูกข้างหอพักประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะอยากลองปลูกก็หาซื้อมาปลูกได้นะคะ ปลูกง่ายมากๆเลย เอาไว้ทานค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ